สวัสดีค่ะ พบกับช่อง TaoMay Story นะคะ คลิปนี้กะจะพาทุกคนนะคะมาขุดจิโป่มนะคะกะจะขุดในสวนครัวของเฮานี่เองนะคะ ซึ่งเป็นสวนครัวเล็กๆน้อยๆของครอบครัวเฮานะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะเขือม่วงนะคะ แม่เพิ่นปลูกไว้ซึ่งกำลังแต่หมากนะคะ ยังบ่ทันได้ ลองกินเบิ่งอยู่นะคะ รสชาติจะ เป็นจั่งใดปลอดสารพิษค่ะ คือสิกรอบดีเนาะ กินกับน้ำพริกกระชายก็มีจ้ะแม่เพิ่นเพิ่งปลูก ปลูกได้บ่โดนดอกยังบ่ทันเป็นหัวอยู่ ก็จะมีกะเพรา มีต้นหอมนะคะ มี โหระพาเนาะ มี อ่า พลูเพิ่นก็ปลูกไว้บ่ได้เคี้ยวหมากดอกจ้า แต่ว่าก็แม่เพิ่นเป็นคนมักปลูกเนาะ มาทีนี้เรามาขุดจิโป่มกันเนาะ หารูเพิ่นก่อน บางขวยเพิ่นก็ค่อนข้างจะหายากอยู่เดะจ้ะ แต่ว่าโชคดีอันนี้หาง่าย ค่อยค่อยขุด บ่หั้นขุด ลงน้ำหนักแรงย้านสับถูกโตเพิ่นเนาะ บ่รู้ว่า ใกล้สิฮอดยังนะคะ ค่อยค่อยขุดไป อันนี้ก็ก่นง่ายอยู่ ดิน บ่แข็งดินโลม สิขุดแรงก็ ย้านแต่สับโตเพิ่น พ้อโตเพิ่นแล้วจ้ะ เดี๋ยวค่อยค่อย จิ้มเพิ่นออกมา โตแรกเลย นะคะ ค่อยค่อยย้านสับโตเพิ่น โอ้เต้นดีกะด้อ นี่จ้าได้แล้ว ตัวหนึ่งนะคะ ขวยแรกเลย มา เอามาขุดต่อ เนี่ยสองขวยเลยจ้ะ อยู่ติดกัน อยู่ในต้นข่าพร้อม หารูเพิ่นพ้อบ่น้อ บางขวยก็ค่อนข้างสิหายากแหน่เดะจ้ะ บางคนเพิ่นก็ขุดขายตัวละสองบาทพู้นเดะจ้า ชีวิตบ้านบ้าน มีความสุขในแบบของเราเองเนาะ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่หนักสุดนะคะของเกษตรกรชาวนาเราเนาะ เพราะว่า อ่า ปีนี้ฝนเพิ่นค่อนข้างจะมาช้าแหน่ หญ้าก็หลาย ปุ๋ยก็เพิ่งได้ใส่ หญ้าหลายกว่าข้าวจ้ะปีนี้ ลงทุนหลายแต่ราคานี่ถูกแรง ไสสิค่าหว่าน ค่าปุ๋ย ค่าเก็บเกี่ยว หลายอย่าง ชาวนาเราลงทุนหลายจ้ะ แต่ว่าราคาข้าวก็หนักสุดก็แปดบาทต่อกิโล สิเอาหม้องใดมาได้ เนี่ยได้อีกแล้วจ้ะตัวหนึ่ง เว้าแล้วก็สูนเติบอยู่ ตัวที่สองจ้า มาขุดต่อจ้ะ ได้แล้วสองตัว ค่อยค่อยขุด ขุดแรงก็บ่ได้ ย้านแต่สิสับถูกตัวเพิ่น บางเทื่อขาดครึ่งก็มีเด้อจ้ะ ใกล้สิฮอดแล้วจ้ะ เห็นโตเพิ่นแล้วก็ค่อยค่อยจิ้มเอา โอ๊ย เต้นดีกะด้อเนาะ ใช้มือเลยจ้ะ ง่ายดี ตัวแม่จ้ะตัวนี้ เอาใส่คุ สามโตแล้ว ขุดต่อจ้ะ ถ้าดินหล่มแบบนี้ก็เป็นตาขุดจ้ะ ขุดง่าย ขุดม่วน มันบ่ค่อยเลิก เราก็บ่เมื่อยปานใด ได้อีกแล้วจ้ะตัวหนึ่ง ตัวแม่อีกแล้วจ้าตัวนี้ ตัวงามคัก เป็นตาสะออน แฮ่งขุดแฮ่งม่วนจ้ะ จั่งใดก็ฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้เราแหน่เด้อจ้า ซึ่งช่องเรานะคะก็บ่แม่นว่าจะเป็นช่องที่เกี่ยวกับการศึกษาอย่างเดียวเนาะ ก็เป็นช่องที่เราตั้งใจอยากสิเฮ็ดคลิปหลากหลายแนวนะคะ ขอบคุณนะคะที่กดติดตามช่องของเรานะคะ ฝากเบิ่งทุกๆคลิปแหน่เด้อจ้า บ่ว่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการศึกษาหรือว่าคลิปอื่นๆ คลิปนี้ก็เป็นคลิปบ้านบ้านที่อยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศแล้วก็วิถีชีวิตแถวบ้านเรา มันก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่เท่านี้ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ